สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ว่าอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลฝั่งไทยแล้วก็อยู่ฝั่งลาวเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสาวรจนาบาวีเนาะ มื้อนี้สาวรจนาเข้าครัวพี่น้องพาพี่น้องเข้าครัวสิมาลาบปลา พอดีแม่เฒ่าเพื่อนข้างๆเพิ่นเอาปลามาให้ ก็เลยสิลาบปลา ลาบแหลวพี่น้องเอ้าพี่น้องเพิ่นสิว่าเอ้าคือสิว่าลาบแหลว ลาบเหนียวพี่น้อง ลาบเหนียว ลาบปลาแหละเนาะ มื้อนี้ก็สิลองมาเฮ็ดอีกเนาะบ่ค่อยเฮ็ดเด้สาวรจนาสินับเทื่อได้มื้อนี้น่าจะเป็นเทื่อที่สองของการลาบปลาลาบเหนียวนี่พี่น้อง ว่าจะเฮ็ดเป็นหรือเฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องแต่ตอนนี้สาวรจนากับผักแล้วแล้วพี่น้อง เหลือตั้งแต่สิเอามาตำแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปเนาะ แล้วก็สิตำๆให้มันเข้ากันไปพี่น้องไปเบิ่งว่า เป็นแบบใดก็ดีเนาะ เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาให้พี่น้องมาเบิ่ง ตอนอยู่ในครกอันนี้เฮาตำให้มันเหนียวๆก่อนพี่น้อง หลังจากเฮาผักเฮาสับแล้วแหละ มันหมุนแล้วก็เฮาก็สิมาตำอีกเทื่อหนึ่ง พอเฮาตำมันเหนียวแล้วก็เฮาก็สิมาใส่ปลาแดกน้ำปลาแดกพี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาแดก ที่เฮาเฮ็ดให้มันอุ่นแล้วนะ เฮาก็เฮ็ดมันอุ่นซะก่อนแล้วเฮาจังใส่ได้ซั้นมันสิเป็นมันบ่มันหยังแหละลืมพี่น้องเอ้ย ว่ามันเป็นหยังก็ได้ แต่มันร้อนหลายมันจักมันเป็นหยังแหละ เพิ่นว่าให้ใส่เย็นใส่อุ่นๆนะ เย็นก็เย็นบ่แห้ง แต่อย่างมันผงใส่ตาก็ตำค่อยๆเด้อพี่น้อง ถ่ายก็สิมันก็สิบ่สูงเนาะ มันมีห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตีนนี่ เห็นแต่มือกับโคก บ่เห็นหน้าเนาะ อ่ะนี่ก็เอาแหละเนาะพี่น้อง จะสิเฮ็ดจังได๋จะสิเห็นหน้านำเนาะ ใกล้ๆบ่เนาะพี่น้อง นั่นนี่คือเลย เพิ่นเป็นโอ้ยบ่สิว่าพี่น้องบ่ว่าหน้าขี้ลายๆก็ยังอยากเข้ากล้องอยากเข้าอยู่เด้อพี่น้อง นี่โอเคเลยเนาะ ตอนนี้ก็ตำก่อนพี่น้อง อย่าเยอะใส่ได้พี่น้องเสียงโคกบ่แม่นเสียงดนตรี เห็นแต่เด็กน้อยเนาะเวลาเราตำเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้จักความเนาะเวลาเราตำเพิ่นก็สิเยาะใส่ย่องๆไปเด็กน้อยกำลังเป็นตาแพงพี่น้อง เฮาใส่น้ำปลาแดกเข้าไปเฮาก็สิยั่วมันจักหน่อย เพื่อให้มัน เข้ากันเนาะ เติมอีก เติมทีละบ่วง นี่ก็ลาบเป็นเทื่อที่สองพี่น้อง ที่ว่าเฮ็ดลาบเหนียว ปกติก็เฮ็ดลาบสดลาบซอยลาบซังอยู่ แต่ว่าต้มแกงบ่ค่อยเฮ็ดลาบเหนียวกินจักเทื่อ นี่ก็สิเฮ็ดอีกเทื่อ สิลองเบิ่งหากินก็สิกินสุกดอกพี่น้องเอ้ย ยันเบื่อกินดิบไป ลาบปลาบ่เป็นเขาเจ้าก็ว่าเบื่อได้ ก็พาพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดแนวกินแลงเนาะ เบิ่งวิธีสาวรจนาลาบปลา ว่าสิถูกสูตรหลักอนามัยของเพิ่นบ่ ตามสูตรเพิ่นบ่เนาะ หรือว่าสิเป็นสูตรของตัวเองแหละพี่น้องเอ้ย ย่านแต่เป็นสูตรของตัวเองหลายๆเนี่ย สาเหตุที่บ่เฮ็ดกินนั่น ที่บ่เฮ็ดดูนะพี่น้อง คือแบบว่ามันต้องใช้เวลาดน นานได้กิน เฮ็ดแนวมันง่ายๆ ได้กินไวๆ ไคแน่ จะว่าน้ำหลายโพดแล้วบ่จักบาด จักสิเป็นแนวใดแล้วบาด คือตกหลวงตกหลวงแท้ ว่าก็เฮ็ดคือมืออาชีพอยู่ได้ เฮ็ดตุ๊ดๆๆๆอยู่เลยพี่น้อง เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือสิประมาณนี้นะ ก็เลยเฮ็ดตาม เสียงก็สิดังแน่เด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ คันมันดัง ว่าเป็นอันนั้นเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับทุกคลิปที่ผ่านมาพี่น้อง ทุกๆคลิปนั่นแหละ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ มันหอนตัวนี้ คิดว่ามันสิโพดน้ำยังบ่พอ ปลาดอกเดียวก็เอาเครื่องโขกแล้วเนาะ มันขึ้นน้ำได้ดาบ เมื่อยแขนเลย เมื่อยแขนเลยพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กิน เริ่มสิเหนียวแล้ว ยังบ่ได้ มาหน่อยก็เข้าในเฮือน ออกไหมลูก เข้ามายังอยู่นี่ หิวข้าวบ่ ออกเด้อ ออกเด้อ เดี๋ยวเข้ามาเด้อ บ่ได้อัดประตูพี่น้องเอ้ย มาหน่อยก็เลยอยากเข้ามา เหนียวแล้วเดี๋ยวเนี่ย ใส่ลงไป ใส่หอมเนาะพี่น้อง ใส่หอมก่อนบ่ หรือใส่ไปทั้งก่อน มันพอแล้วบ่ คือจั่งใด เอาหมากพริกมาเตรียมแล้วก่อน สิ่งที่เราจะต้องใส่เนาะ คือข้าวคั่ว เพราะว่าเกลือกับแป้งนัวเราใส่เข้าไปแล้ว อันนี้หมากพริก พริกป่น <coughs> สมัคร <coughs> ไข่กับ <coughs> โอ๊ย <coughs> ไข่กระปุกกับพริกกับไข่บ่ ตัวเองก็สมัครเนาะ เป็นยังสิขั่ว ขั่วบ่ได้เลย ได้บักพริกนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ <coughs> ซอยหอมคือกัน <coughs> ซอยหอมก็ซอยบ่ได้ หายอีโลด ซอยหอมน่ะ ซอยหน่อยก็หายหน่อย ซอยหลายก็หายหลาย เป็นผีชังดุ รอบนี้สิเอาพอเลย เฮ็ดจั่งใดได้นี่ เอาข้าวคั่วลงไปก่อน มันจะเข้ากันเนาะ เอาใส่บักพริกข้าวคั่วเข้าไป หยวกใส่กันมันจะเข้ากัน จักหน่อยสิเผ็ดใช่บ่จ๊ะ พอแล้ว เป็นอะไรเนาะพี่น้อง มันสิจักจามแท้ มาขอคักเบิ่งดู คือสิพอแล้ววะ เหนียวสิ เอาแล้วซะบ่ ข้าวคั่วบ่ดำก็เลยสีก็ออกขาวๆพี่น้องเอ้ย ปกติก็เจ้าลาบปลาเขาเจ้าใส่ข้าวคั่วดำๆ เจ้าใส่ข้าวคั่วขาวนั่นนี่ ได้แล้วเนาะ ซอยหัวหอม ซอยหอมใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หอมที่เฮาสิต้องใส่ล่ะ มีผักสะระแหน่ คันแม่นไทยเอิ้นกันเนาะ แต่บ้านเฮาก็เอิ้นผักหอมลาว ผักเสริม คันมันแม่นเด้อ เขาสิบอก อัน ลืมผักหอมเปซ้ำ ไปเก็บผักหอมเปมาให้แหน่ล่ะ แล้วก็ผักบั่วเนาะ
ใช่บ่แม่ ไปใส่โซโลตัวเก่าบักเอ็มน่ะ ก็สูง
เออ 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 เอาอันผักหอมเปมาให้แม่แหน่
เออ สิบอกให้มันเอา
ลูกข่อยบ่ฮู้จักผักหอมเปพี่น้องเอ้ย ใส่ก็ใส่คนผิดนั่นแหละ บ่ฮู้จักผักหอมเป ซอยก่อน บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เห็นนำซ้ำ ซอยอยู่ใกล้ๆ ไกลกันเติบ ใส่อันนี้เข้าไปก่อน หอมก็หลายเลย มาน้ำล้างใส่น้ำล้าง เฮาก็สิใส่หอมแล้วเฮาก็สิยั่วอีกเทื่อหนึ่งเลย ซิมก่อน จางจาง จางนี่พอดีนะ แบบนี้พอดีแล้วมั้ง ดำอยู่เนาะลูก ล้างแล้วบ่ ยัง
อีไม่ลองฮดเลย
กระดาษไปแม่สิล้างเอง
น้ำมันลิ้นอยู่ใส่
ไปอยู่เอาน้องไป
น้ำมันลิ้นเลย
ฮะ
เขากำลังล่างจากแป้งเลย
จักแล้วน้ำมันนี่แม่ก็บ่จักแล้วไปถามพ่อจ้ะ โอ้สิเป็นสั่ง สิเป็นสั่งพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ได้ อันนะพี่น้องตอนนี้เขาก็ลาบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็คักเนาะ ก็สิบ่เอาแล้วสรุปจะหน้าบ่ได้เอาแล้วปานใด ก็สิไปขั่วอีกเทื่อหนึ่ง ปลาครึ่งเดียวได้นี่พี่น้องได้ตั้งครึ่งถ้วยบางใหญ่ นี่สำหรับคลิปนี้ก็สาวรจนาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อที่ได้เห็นคลิปใหม่ๆของสาวรจนาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนเนาะ สบายดีบ๊ายบายพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะ